สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำข้าวตอกจากข้าวเหนียวค่ะ นะคะ หรือบางที่จะเรียกว่าข้าวตอกแตกนะคะ อันดับแรกนะคะ วัตถุดิบหลักก็คือต้องมีข้าวเหนียวนะคะ และอุปกรณ์ในการคั่วนะคะ นอกจากจะมีกระทะแล้วก็มีนี่ค่ะเพื่อนนะคะ อันนี้คือกาบมะพร้าวนะคะ คนโบราณเขาจะใช้กาบมะพร้าวทำอะไรไปดูกันค่ะนะคะ อันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นทางมะพร้าวนะคะ เป็นทางมะพร้าวเอาไว้คอยเขี่ยข้าวนะคะ ค่อยไปดูนะคะ เรามาดูวิธีการคั่วข้าวตอกกันนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ อันนี้คือทางมะพร้าวเราไว้คนแบบนี้นะคะ ตอนนี้กระทะเขาจะไม่คั่วทีละเยอะนะคะ เพราะนั้นเสร็จจะใช้เนี่ยเพื่อนกวาดค่ะนะคะ กวาดแบบนี้ได้แบบนี้นะคะ เราจะคั่วเยอะๆนะคะ อย่ามาดูกันนะคะ เพื่อนคะ วิธีการของการคั่วข้าวตอก จะมีหลายหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้เราจะต้มข้าวก่อนนะคะ เราจะต้มข้าวเปลือกก่อนนะคะ ต้มแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ต้มให้จนสุกและแห้งนะคะ แล้วค่อยคั่วเป็นข้าวตอกแล้วเขาจะบานดีมากเลยค่ะ จะแตกดีกว่าที่เราคั่วข้าวแห้งๆนะคะ อันนี้เราต้มเยอะๆเลย เดี๋ยวเวลาเขาแห้งแล้วเราจะตักออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆคั่วทีละน้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราจะต้มให้เขาเนี่ยเม็ดพองๆแล้วเพื่อน นะคะ คือ เวลาคั่วแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะแตกเกือบทุกเม็ดเลยค่ะ นะคะ ดีกว่าเราคั่วแห้งๆนะ คั่วแห้งๆเนี่ย บางเม็ดไม่แตกนะคะ พอไม่แตกปุ๊บก็กลายเป็นของเสีย พอใกล้แห้งสุกแบบนี้แล้วนะคะ เราจะตักส่วนออกก่อนนะคะ ตักพักไว้ เพราะว่าถ้าคั่วทีเยอะๆเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะ กระทะนี้ไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วประมาณนี้พอนะคะ รอเขาแห้งเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนคอยดูนะคะ ว่าจะแตกเยอะอย่างที่บอกไหม เพื่อนดูนะคะ จะแตกอย่างที่เราบอกไหม นะคะ เพื่อนก็จะเห็นว่า หลังจากที่เราต้มแล้วเนี่ยจะแตกดีมากเลยค่ะเนี่ย นะคะ เพื่อนคะ ตอนนี้เราคั่วได้ในปริมาณที่เราต้องการแล้ว นะคะ อันนี้สองกะละมังนี้นะคะเพื่อน นะคะ อันนี้เราคั่วแบบแห้งนะคะ คั่วแห้งๆเลยค่ะ ไม่ไม่ต้องไม่ได้ผ่านการต้ม นะคะ แตกบ้างไม่แตกบ้างเยอะแยะเลยนะคะ จะไม่ค่อยแตก นะคะ ข้าวเขาจะไม่ค่อยแตกค่ะ นะคะ แต่พอเราไปต้มนะคะ เพื่อนดูนะคะ แต่พอต้มแล้วเนี่ยข้าวจะแตกดีมากค่ะ นะคะ ข้าวจะแตกดีมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ วิธีการนะคะ ในปัจจุบันเนี่ย นะคะ เรา อาจจะเห็น ที่เขาคั่วมาขายเนี่ยนะคะ แต่เขาไม่ยอมบอกกรรมวิธีของการคั่ว นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะต้มก่อน หรือไม่ต้มเราไม่ทราบ นะคะ แต่ถ้าต้มก่อนแน่นอนนะคะ คั่วบานดีสวยนะคะ ขาวน่าทาน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาล่อน นะคะ มาล่อนเอาเปลือกออกแล้วก็เก็บกาก นะคะ จะมีวิธีการล่อนให้เพื่อนดูค่ะ พอร่อนได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะแยกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บกากอีกนะคะ ไม่ได้ใช้ได้ทีเดียวเลยนะคะ อันนี้เพียงแต่ร่อนแล้วให้ ให้เหลือกากน้อยๆเท่านั้นเอง ขั้นตอนเยอะนะคะ ของโบราณ เพื่อนคะหลังจากที่เราร่อนได้แบบนี้นะคะ กากยังอยู่เยอะใช่ไหมคะ เราก็จะนำมาเก็บกากอีกค่ะ นะคะ ค่อยๆเก็บแบบนี้นะคะ เราจะแยกนะคะ ค่อยๆแยก นะคะ เพื่อนๆคะ ชมคลิปนี้แล้ว นะคะ วิธีการคั่วข้าวตอกของเรา นะคะ ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ ในการทำ นะคะ กรรมวิธีของการคั่วทั้งสองแบบ ทดลองทำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใครทำอาชีพนี้ ในการคั่วข้าวตอกขาย หรือกวนกระยาสารทขาย หรือทำขนมเกี่ยวข้าวตอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ เทคนิคใหม่ๆของการแปรรูป ของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ